สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนุสราคำรหัส ศูนย์ ศูนย์ สี่ วันนี้จะมาพูดข้อสอบข้อที่สอง เรื่องความสุขของครูค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูความสุขของครูกันนะคะว่าคืออะไร เรามานิยามความสุขในความคิดของดิฉันกันค่ะ คือการที่ได้กลับบ้านมานะคะ ได้เจอครอบครัวที่อบอุ่น คอยถามว่าอยากกินอะไร เดี๋ยวทำให้ อยากไปไหน อยากทำอะไร แต่ความสุขของแต่ละคนนะคะ มีไม่เหมือนกันค่ะ บางคนนะคะ ความสุขเรื่องการงาน การเงิน ความรัก การที่ได้กินของอร่อย การที่ได้ไปสถานที่ที่ตัวเองชอบ การได้ซื้อของขวัญให้กับตนเองจากการที่ทำงานมาเหนื่อยทั้งวันค่ะ และบางคนนะคะก็อาจจะมีความสุขที่ได้ไปสถานที่บันเทิงกับเพื่อนฝูง ฉลองวันศุกร์สุดสัปดาห์ก็ทำให้มีความสุขมากๆในชีวิตของคนเราแล้วค่ะ แต่ความสุขของครูนะคะ คงหนีไม่พ้นเรื่องลูกศิษย์ของตนเองค่ะ คือการได้เห็นลูกศิษย์นะคะ สามารถนำความรู้วิชาเรียนทุกวิชาที่ครูสอนเนี่ยค่ะ เอาไปใช้ในการดำเนินชีวิต สามารถเอาตัวรอด มีความเป็นอยู่ที่ดี ภายใต้สังคมในยุคปัจจุบันค่ะ ครูเฝ้าสั่งสอน เฝ้าเลี้ยงดู เหมือนลูกคนหนึ่ง ตั้งใจให้ลูกศิษย์นะคะ ไปถึงฝั่งฝันที่ตัวเองตั้งเป้าหมายไว้ ครูจะอยู่ตรงนี้เสมอค่ะ คอยเป็นกำลังใจ คอยให้กำลังใจ คอยผลักดันให้ลูกศิษย์นะคะ ไปถึงปลายทางที่เขาอยากเป็นให้ได้ค่ะ และนั่นแหละค่ะคือความสุขของคุณครู คุณครูภาคภูมิใจที่สุดค่ะ ที่ทำให้ลูกศิษย์ทั้งหลายของครูเนี่ยไปถึงฝั่งฝันได้ด้วยดีค่ะ ถึงแม้จะมีอุปสรรคเข้ามาบ้าง แต่สุดท้ายนะคะ เราก็ผ่านมาได้ด้วยดีค่ะ คุณครูทุกคนนะคะ ไม่ได้ต้องการอะไรมากเลยค่ะ เขาขอแค่ส่งลูกศิษย์ของเขานะคะ ให้ถึงฝั่งฝันที่อยากเป็นแค่นั้นพอแล้วค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ความสุขของแต่ละคนค่ะ ก็ไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับการที่เรานะคะทำอะไรรู้สึกสบายใจ รู้สึกไม่เครียด รู้สึกไม่เกร็งกับสถานที่นั้นหรือคนค่ะ และนั่นแหละค่ะคือความสุขที่แท้จริงที่เราจะเจอค่ะ ขอบคุณค่ะ